ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะโบเบญจวรรณค่ะ วันนี้รายการ Star Sport จะพาคนไปเต้น airobic กันที่ไหน พร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแอโรบิกเทโก้โลตัสหลักสี่ พวกเราเต้นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหกโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งค่ะ เรียนเชิญผู้สนใจเต้นแอโรบิกมาเต้นกับพวกเราได้ค่ะ
การออกกำลังกายทุกวันนะคะ จะช่วยส่งเสริมให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ช่วยป้องกันต่อโรคภัยไข้เจ็บด้วยค่ะ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วควรจะหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ดื่มนะคะ เพื่อไปทดแทนเกลือแร่ที่สูญเสียไปในตอนออกกำลังกายค่ะ แล้วสำหรับตอนต่อไปเราจะไปเต้นแอโรบิกกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ แล้วอย่าลืมออกกำลังกายคลายเครียดกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์